ครับ วันนี้เราจะมาคั่วพริกลาบหอมๆ นะครับ ใส่ลาบปลานวลจันทร์นะครับผม หอมๆ ฉ่ำๆ เลยครับ นี่นะครับ อันนี้เป๋นป๋าตี้เฮาลาบไว้แล้วนะครับผม เป๋นป๋านวลจันทร์ เนื้อแน่นๆ เลยนะครับปี้น้อง นี่นะครับ เฮาก็จะผสมน้ำพริกลาบไปกับเนื้อป๋านะครับ คลุกน้ำพริกลาบลงไปฉ่ำๆ เลยครับ นี่ อันนี้คือวิธีก๋านลาบป๋าของภาคเหนือนะครับปี้น้อง มีพริกลาบหอมๆ เอาไปผัดหื้อมันน้ำหอมก่อนนะครับ แล้วก็เอามาคลุกกับจิ๊นป๋านะครับ ตี้ลาบแล้ว หอมๆ น้ำพริกลาบครับ นี่เฮาก็จะใส่ผงชูรส รสดี แล้วก็เกลือน้อยนะครับ นี่ครับ
หาหยัง
แรมเหรอ คล้ายเมมโมรี่นั่นแหละ
เออ แล้วพร้อมเพย์เนี่ยเด่น
ทำไม
พร้อมเพย์นี่เป๋นจะได
พร้อมเพย์กับเบอร์โทรศัพท์ บอกเบอร์โทรศัพท์ก็ขึ้นเลย
เขาไปเรียกให้มันนะ
อ๋อ ทางธนาคาร
อันนี้บ่ได้เรียกพร้อมเพย์อะ
อันนี้เราก็ลาบป๋านะครับ ป๋าคลุกเนื้อป๋ากับน้ำพริกนะครับผม ฉ่ำๆ เลยครับปี้น้อง นี่ครับ นี่ก็จะใส่ผักผิงผักไผ่นะครับผม นี่ครับ หอมๆ ฉ่ำๆ